มันบ่อยากพี่นะมันบ่ได้กินหำ
โอเค เดี๋ยวไปตัก อันนี้ก็จะเป็นใบมะขาม สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยรวมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะแม่น้องโซก็ทักทายสำบายดี มื้อนี้แม่น้องโซก็มาให้พี่น้องเอ้ยมากะ สองครอบครัวพี่น้องเอ้ยบ่แม่นครอบครัวแม่น้องกิฟได้ก็คือครอบครัวแม่ศรีวิไลพี่น้องเอ้ยแล้วก็ครอบครัวแม่น้องโซเองเพราะว่ามามื้อนี้กะจุดประสงค์มื้อนี้กะแม่น้องโซก็สิมากลมันซอยเอื้อยพี่น้องเอ้ยก็คือแม่ศรีวิไลนั่นล่ะเพราะว่าเราก็ยังบ่ทันได้แล้วนะแต่ว่าส่วนมันแม่น้องกิฟนะปลูกแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามากลซอยอันแม่ศรีวิไลก่อนแม่น้องโซกจังสิได้เมื่อนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาซอยเอื้อยก่อนแต่ว่าก่อนไปกะแม่น้องโซกะขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแม่น้องโซกเนาะมาเป็นกำลังใจให้เนาะมากดไลค์กดแชร์ให้จังไดกะแม่น้องโซกะขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องติดตามไปนะแม่น้องโซกวันนี้แม่น้องโซกกะสิออกหาเฮ็ดเวียกก่อนปุ่งพี่น้องเอ้ยมา
สบายดีพี่น้อง
มาตะเกือเป็ดเพิ่น
มาแต่เกลือเป็ด
เดี๋ยวออกหากลมันก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันแหลดเลย
อืม
ตอนนี้ก็ฮอดบอนกลมันเลยพี่น้องเอ้ย มันกะบ่งามปานใดเพราะว่าเราเอาหญ้าบ่ค่อยได้นะ กะยังห่างๆกะยังบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยกะ อันก้นกะมือเดียวก็แล้วดอก เดี๋ยวแม่น้องโซกะสิขุนเขียวออกเฮ็ดก่อนเพราะว่ามันกะสิแดดนะ ทำพอน้องโศกแล้วก็เป็นคนงัดพี่น้องเอ้ยแม่น้องโศกก็ตัดไปก่อนแล้วเราก็งัดน้ำหลัง แบ่งกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันจักเสียไว้นะ ส่วนน้องโศกก็นอนพี่น้องเอ้ยมาหอดก็นอนแล้วก็อยู่น้ำป่าเพิ่น ป่าเพิ่นกล้วยอยู่ ปลาตัวหัวเป็นไงพี่น้องเอ้ย พุ่น ความลุก มันเราหัวใหญ่ไอ้ที่พี่น้องเอ้ย ส่วนลำก็ตัดแล้วเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิมาเก็บหัวมันขึ้นน้ำลังพอน้องโซเพิ่น ปาโต อู้ใหญ่ขนาดพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ เป็นดีมๆอยู่ โอ้ย โอ้ยรกขนาดพี่น้องเอ้ย ปาดเอานี่กับพี่น้องเอ้ยเนี่ย ใหญ่ขนาดพี่น้องมึงเนี่ย อุ้ยนัก ปาดโตพี่น้องเอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งยาวโดไดนี่ทั้งขาวทั้งเท่โดไดนี่พี่น้องเอ้ย ปาดโตใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ยไม่ต้องโซกสิแบกละอีไว้โอ้ย พูด โอ้ย ฮึบ โอ้ยหนักพี่น้องเอ้ยโอ้โต ใหญ่ขนาด ขาดตัวนี้พี่น้องเอ้ย คันได้ขาดก็ต้องเลยน้ำ โอ้โหบักใหญ่เพราะจังขาดเขาโตมาอีก เพราะจังขาดพี่น้องเอ้ยเป็นบีอยู่บนตีฟู นี่ โอ้ยเป็นบีอยู่พี่น้องเอ้ย ขนาดเงาเดียวเลยนี่ โอ้ยขาหักไม้ เขาไปเฮ็ดหยังหักไม้นี่ ป๊าดเงาเดียวพี่น้องเอ้ย ปุ๊บักหลายๆนึง ป๊าดที่ตัว จักงาจักเครือพี่น้องเอ้ย อือหือ ความใหญ่ ยังไปใหญ่แท้ใหญ่บ้าพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ย ป๊าดตัว เนี่ยพอลองโซเพิ่นเอาขึ้นดีๆให้เบิ่ง โอ้โหพี่น้องเอ้ย ตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ยปุ๊ป๊าดตัว แม่น้องโซกับสิงัดเปลี่ยนพ่อน้องโซก่อนพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันเพราะว่าไผเมื่อยก็เปลี่ยนกันนะ ขึ้นอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยเงาบักไงนึง ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบมืดจะมืดมืดจะมืดมืดจะมืด โอ้ โห สมกับงัดยากพี่น้องเอ้ยลกแท้ลกบาป้า ยังได้หักปุ่นนะ อือหือ อุ้ยผู้ ตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ โห เงาที่สองพี่น้องเอ้ย ป้าโต ยังเขามาลกกระลอกกระเดียลกหายเถอะพี่น้องเอ้ย ป้า โต แน่แม่งโตกทิมไม่กัด สะอ่อนพี่น้องเอ้ยป้าโต จนย่างกะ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  ได้บ่ มาตัวกัน โอ้จนสองคนงัดพี่น้องเอ้ย เบิ่งไงทำไรสองคนงัด สมควรพี่น้องเอ้ย
แบบนี้ไง โอ้โหไปเลยไม่ได้จ้ะน้องจะได้เฮ้ยน้อง ไม่เรื่องเอาเยอะหาไหม
เมื่อเมื่อคล้ายซ้ำคล้ายเฮาล่ะ
ให้นี่ขายอยู่ในวงนี้
อู้หักให้ลูกแต่แปดตัวเห็นไหม
หมดเท่านั้นแล้วลูกมันนั่น ต้องเอาลายนะที่ต้องแปดโตหกโตหมดเท่านั้น ใกล้ตีชดแล้วนะ
อ้าวเฮีย
ก่อนขากินนะพระเจ้า
อ่า อู้ อู้ ม่วนคักพี่น้องเอ้ย อู้ แม่น้องโซกก็เก่งขนาดพี่น้องเอ้ยงัดได้เบิ่งแน่ความใหญ่อือหือ โอ้ยคันบ่ย่องตัวเองก็จักไผสิย่องพี่น้องเอ้ยถ่ายหมู่ย่องก็มีไผย่องดอก ความใหญ่ อู้ อู้ หนักพี่น้องเอ้ย เสียงพอน้องโศกจนอ้วพี่น้องเอ้ย ความมันใหญ่ความมันโดกป้าตุ สองคนงัดพี่น้องเอ้ยเงานี่ จะสิขึ้นจะพอ ยอดเลยที่ยอดโอ้เอาอีกวันนึง ดึง โอเคยอดเด้อ ฮึดจำบึดบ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 ึดจำบอกขึ้นพี่น้องเอ้ย อู้แน่นขนาด มันฆ่าต่อไหมพี่น้องเอ้ย เอาอีกวันนึง มันสิเหลือความพยายามบ่พี่น้องเอ้ย พยายามอยู่ใสความสำเร็จอยู่บนหันพี่น้องเอ้ย ปาโต เอาออก โอ้ ความพยายามอยู่ใสความสำเร็จอยู่หันพี่น้องเอ้ย พูด โอ้ ปาดเป็นตะมวนพี่น้องเอ้ยมีแต่เงาบักใหญ่บักใหญ่มันแม่สีวิไลเพิ่นผู้ พอต้องโศกแล้วก็มวนคันงัดมันเงาใหญ่หัวใหญ่นี่ครับ จนลืมเมื่อยพี่น้องเอ้ยความมวนปาดเบิ่งนี่ หัวมัน โอ้โหกาลโอพี่น้องเอ้ย เงานี่ก็ใหญ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งบาสิสมเงาบ่ ป้าตุ อือหือ
อ่าขาดเลย ขาดแล้ว
งัดแล้วก็เก็บซอยกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ แลดกะ แลดกะแห้งเลยพี่น้องเอ้ยใกล้สิเที่ยงนะ
นี่ของแท้
ของแท้บ่นะ ตอนนี้แม่น้องโซกะกลมันได้หลายกองนะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ผู้ หลายกองพอสมควรแล้ว เดี๋ยวมันเที่ยงแล้วเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิออกหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ตอนนี้แม่น้องโซก็ฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดเบิ่งในเฮือแม่น้องโซ ความเมื่อยพี่น้องเอ้ยมันแหลดส่วนน้องโซก็ปาดนอนตั้งแต่มาพู้นพี่น้องเอ้ยบ่ทันตื่นปานนี้ เดี๋ยวแม่น้องโซก็สิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเที่ยงแล้วอยากเข้าแล้วส่วนน้องโซก็ตื่นแล้วพี่น้องเอ้ยลุกขึ้นมาก็เอิ้นหาไก่เพิ่นโลดไก่เพิ่นกะซื้อโรเบิร์ตพี่น้องเอ้ย ไก่เพิ่นปาดพอเพิ่นตั้งให้ซื้อโรเบิร์ตพี่น้องเอ้ยเรามักไก่ตีพี่น้องเอ้ยส่วนพ่อน้องโชคเองแล้วก็มักไก่ตี มักเลี้ยงไก่ตีอันไก่นี่ก็คุ้นๆเลยพี่น้องเอ้ยไปใส่ก็ไปน้ำมึงตี น้องโชคมักคือหยังไก่นี่ก็เลย ลุกแต่นอนพี่น้องเอ้ยหน้าบูดนะจะน้อยอาหารเที่ยงเฮามื้อนี้ก็ เป็ดพี่น้องเอ้ยแม่ปุ้งเราไปจับมาไว้ถ่า เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปจัดการก่อนบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นผักพี่น้องเอ้ยป้าหัวสวนผักสวนครัว
เอาก็เอาตัวผู้นี่
โอ้ยงามอดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ หมักทั่วหมักพริกพี่น้องเอ้ยผักบัวหัวหอมมีครบ หมักพริกผักพายหมักเขือพี่น้องเอ้ยปาดงามคือหยังนี่เนาะ อยู่แบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ยแบบบ่ต้องซื้อต้องจ่ายหั้นนะแบบปลูกเองกินเองปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องโชคก็ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนบัดนี้
โถมัน
ส่วนอาหารเที่ยงมื้อนี้ก็เฮาสิสั่งอาหารเป็ดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็ออกแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะนะเฮาบ่ได้ไปหาอีหยังเฮาก็ อันเอาตัวเอาที่เฮาเลี้ยงไว้พี่น้องเอ้ยเลี้ยงก็พออยู่พอกิน ส่วนน้ำต้มกะพอน้องโซกเราต้มไว้ถ่าเดี๋ยวพอแต่มันโพดแม่น้องโซกก็จังสิเอาไปรกคนพี่น้องเอ้ย อ้าวน้องโซกก็สิขึ้นขี้เป็ดตะบาดนี้อ้าว หัวเสยพี่น้องเอ้ยสิขี้เป็ดบ่ลูก พูนเพิ่นว่าสิขี้เป็ด พูนเพิ่นเว้าภาษาเพิ่น เอาสิขี้เป็ดอดีตัวนั้นพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นแนวขี้ลูก ตายน้องโซก ตอนนี้ก็ลกคนแล้วพี่น้องเอ้ยคนน้องโซกเพิ่นลกถ่า
มันบ่อยากพี่นะมันบ่ได้กินหำ อยู่บ่ได้เกลือตั้งหลายมื้อ
ซ้ำนี่ก็ถือว่าพี่ได้แล้วนี่ก็ดีเพราะว่ามันก็เป็ดประประมาณเป็ดแปดเดือนเก้าเดือน
อืม
น้องโซ่ก็อยู่ตั้งเฮือนผมเถียงผม เอาพิษเอาถือ
กระพองให้น้องลีน้ำ
มาเบิ่งมาเบิ่งเฮ้ย เฮ้ย นี่ เออ โดยโดยโดย ลกขนก็เบิดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซ่ก็สิเผาให้คนน้อยๆมันนี่ออกนี่ เผาให้คนน้อยๆมันออกแล้วเขาก็จะสิมาเอาซีนแม่น้องโซ่สิเฮ็ดลาบเอาพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ดมันนี่ เดี๋ยวแม่น้องโซ่ก็สิไปเผาก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยแลดฮ้อนนี่พี่น้องเอ้ยไผก็ฮ้อน อ่า เผาให้คนน้อยมันออก อ้าวเฮ็ดข้างอย่างอยู่ อึ๊บ โอ้ยเหลืองเต็มอยู่เนาะมันขนาดพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บอยากเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยเที่ยงนะ ตอนนี้กะเพราเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซกับสิล้างแล้วก็เอาเครื่องในมันออกมา เดี๋ยวเอาซีนมันออกก่อนพี่น้อง
แม่กูจะไปเอา คือแม่ไปเอา มันจ้ะ แม่ปุ้งสินั่งเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย แม่ปุ้งเอาหลานมันนี่ เอาหลาน
ซีดแม่น้องโซ่ก็เอาออกเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่เขาก็สิเอาแต่ซีดหน้าเอิกมันซีดอันมัน หากแม่น้องโซ่ก็ได้ปิ้งได้เพราะว่าเขาสิใส่แบบต้มเอาพี่น้องเอ้ยแล้วเขาก็มาซอยแล้วเขาจังสิลาบนะเดี๋ยวช่วงนี้ก็เขาก็สิพักต้ม นี่สิเป็นปีกมันพวกปีกพวก ดังมันเขาก็สิพักต้มพี่น้องเอ้ย ส่วนพ่อน้องโซ่เราก็ข้างหม้อน้ำต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่น้องโซ่ก็สิจัดการทางลาบเพิ่นเฮ็ดทางต้มพี่น้องเอ้ย
ดี
เดี๋ยวสิซอยข่าก่อนพี่น้องเอ้ยใส่ต้มก่อนซอยข่าใส่ต้มปาดข่ากับอ่อนอะไร อืมเดี๋ยวรอกันมันออกก่อน ข่ากับอ่อนขนาด โอ้ยลมโห้ยโห้ยพี่น้องเอ้ยอยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย อากาศดี พาเด้อพูดกัน ข่าก็ซอยเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาไปใส่ต้มก่อน
ถ้าน้ำมันปลูกฝนตกก็ปลูก
เดี๋ยวไปน้องโซกปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย อู้แป้งนัว มิดใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ยใส่ลงไปใส่หลายกระลุนพี่น้องเอ้ยใส่บ่หลายกระบ่นัว เกลือใส่ลงไป อีกนิดนึง โอเคขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็คือปลาแดกนี่ล่ะ คันขาดตัวนี้แม่นบ่นัวพี่น้องเอ้ย หรือว่าเฮาบ่อยากใส่ปลาแดกอะเฮาใส่น้ำปลาก็ได้พี่น้องแต่ว่าใส่ก็บ่ใส่หลายดอกปลาแดกเพราะว่าคันใส่หลายมันก็สิมีกลิ่นพี่น้องเอ้ยใส่น้อยนึง โอเคถ้าแต่มันโพดแม่น้องโซก็จังสิเอาซีนมันมาใส่ดอก ระบางถ้าหมอโพดแม่น้องโซก็สิมาเอาอันนี้ห่วยก่อนพี่น้องเอ้ยเฮาห่วยซีนแม่นี่เดี๋ยวเฮาก็สิจุ่มลงหม้อน้ำร้อนนั่นล่ะ หม้อน้ำต้มที่เฮาต้มไว้นะ หาลางคนผู้มากกะ หากแต่สูตรแม่น้องโซกนี่แม่น้องโซกต้มเอาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าได้กินง่าย หากคือลางคนเขาก็ปิ้งเอาพี่น้องเอ้ยปิ้งก็จะมาซอยจังลาบแต่ว่าแม่น้องโซกต้มเอา เดี๋ยวถ้าแต่มันฟดหม้อฟดเดี๋ยวแม่น้องโซกก็จังสิเอาลงไปใส่
ออกหมด
ตอนนี้หม้อก็พดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซกเอาเอาลงใส่ก่อนนี่
เก็บเอาเบิดเขาบ่งามเลย
เฮาจุ่มไปนี่พี่น้องเอ้ยให้มันฟดคักๆให้มันพกจนมันสุกแล้วเฮาจึงเอาขึ้นไปซอยพี่น้องเอ้ย
เรื่องเนาะ
ตอนนี้ก็หม้อก็พดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยคือสิสุกแล้วเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่น้องโซกเอาออกไปซอยก่อน ปาโตพี่น้องเอ้ยเป็นพวงเดี๋ยวไปซอยก่อนบัดนี้ เขียวแน่พี่น้องเอ้ยผมว่าอยากเขาเลย
เอา ซิกบางทีก็เอียงว่ะ
เอียง
กิน จำกินลูกอินกินแต่น้ำตาลย่ามันเลย ให้น้องพร้อม มึงให้น้องพร้อม เพื่อบอกโชคพร้อม
เรื่องนั้นน่ะ
เดี๋ยว นะกลับมา
มา
เออนะลูกเอ้ยกินไปแล้วนะ
ซอยเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย
เออแน่กินไปเลย
เดี๋ยวทำการก้อยบัดนี้ ซอยผักกับพี่น้องเอ้ย อืมบ่ทันใจพี่น้องเอ้ยอยากเขาแห้งละฟักเอา โย่ มันง่ายเดี๋ยว มันง่ายเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยอยากเข้านะ พักเอา
ดีบ่
อืมใจมันอยู่ เดี๋ยวพักใส่พี่น้องเอ้ยปาดลาบเป็ดหรือลาบผักพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แล้วก็ปรุงไปน้ำเลย ใส่เป็นงัวก่อนรับแรกเป็นงัวกับมีดใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เป็นงัวใส่รุ่ยเพิ่นมีดใหญ่อะไรดอก ตัวนี้เกลือ มาให้มาสวนพี่น้องเอ้ย ใส่ได้ก็เค็มจะว่าเค็มแล้วก็บ่จักบุหมักพริกปะนี่ อืม ข้าวคั่วปะนี่ ข้าวคั่วลงไป โอเค เดี๋ยวคนให้มันเข้ากันพี่น้องเอ้ยเฮายังสิเอาน้ำใส่อยู่เอาน้ำต้มใส่ หลังจากคนมันเข้ากันได้แล้วเฮาเอาน้ำใส่ ลาบเป็ดพี่น้องเอ้ยแม่นกโซก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะยาเขาแห้งเฮ็ดจะได โอเคเดี๋ยวน้ำต้มมาใส่ก่อน ปาดหม้อต้มกระโพดเด้อพี่น้องเอ้ยสุกเลยเดี๋ยวแม่น้องโซกระปงก่อนเพราะว่าสิเอาน้ำใส่ลาบนะ เดี๋ยวใส่บักทั่วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเก็บบักทั่วจากสวนที่แม่น้องโซกให้เบิ่งนั่นล่ะผักสวนครัวพี่น้องเอ้ย บักทั่วมันกำลังใหญ่ปาดลาบเป็ดใส่บักทั่วพี่น้องเอ้ย แซ่บตัวเนาะ จักแซ่บจักบ่แซ่บแล้วแม่น้องโซกยาเขาเลยอิหยังก็แซ่บไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ พอมันเที่ยงเลยพอก็ซอยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวใส่เลย ปาดตัว สีสันมันเป็นตาแซ่บตัวนี้ เดี๋ยวคนจะน้อยจะเอาน้ำใส่โอ้ยเสียดายแต่ถ้วยน้อยพี่น้องเอ้ยส่งให้บ่เต็มที่ปานใดเนาะ แต่ก็ นัวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อนบัดนี้ เดี๋ยวเอาน้ำต้มใส่พี่น้องเอ้ย
แม่ก็ลากใบมาหดที
เอาน้ำต้มใส่จัก สามจอง โอเคเดี๋ยวคนบัดนี้ อ่าตก ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ดสูตรแม่น้องโชคเด้อนี่เด้อ ไปลองเฮ็ดโลดแซ่บพี่น้องเอ้ย โอเคเดี๋ยวแม่น้องโชคซิมก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เป็นรสชาติแนวไหน อือหือ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตักก่อนอยากเข่าแห้งแล้ว เดี๋ยวตักก่อนพี่น้องเอ้ย แบ่งเฮ็ดสองตัวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนหลายนี่ ลาบเป็ดพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บ โอเคเดี๋ยวไปตักต้มก่อนพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวตักต้มก่อนพี่น้องเอ้ย ต้ม ตอนคานี่เน้น มาให้กินลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย
กระตุก
มาคนมันซอยสายลุยเพิ่น อันนี้ก็สิเป็นใบมะขามพี่น้องเอ้ยสม
เอาคนขออันนั้นคนเดียว
สมอำลำ แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องกับข้าวเที่ยงแม่น้องโซกมื้อนี้กะลาบเป็ดพี่น้องเอ้ยต้มเป็ดลาบเป็ดเอากับเป็ดคือเก่าหั่นแหละมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงนะแม่น้องโซกเด้ออย่าข้าวแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
มาแล้วทำเออแม่มีข้าว
นี่ เดี๋ยวจำพี่น้องเอ้ยลาบเป็ดอือ นี่แซ่บขนาด อืมพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ดใส่หมักซัว จังซี่โลดพี่น้องแซ่บคือเขาคือแม่น้องโซกว่า หมักพริกหลอพี่น้องเอ้ยให้กัดให้บ่เผ็ดก็กัดได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซกสิลองกัดเบิ่ง กัดน้อยนึงเราบ่กัดหลาย กัดหลายมันเผ็ดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสดต้มก่อน อืม กัดน้อยเดียวกับเพชรพี่น้องเอ้ย มักพริกเนาะปลูกสวนครัวเฮาบ่ได้ซื้อเอง ปลูกเองพี่น้องเอ้ย มักพริกน้ำหมอกเผ็ดเผ็ด อืม
เจ็บนะมันต้มเนาะ แม่น้ำมัน เอออะไร เชื้อซ้ำ
ตอนนี้กาแม่น้องโซกก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็เอาสำนีก็เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอแม่น้องโศกใหม่ผู้ใดที่ว่าเขามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องโศกเลยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ส่วนที่ผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโศกก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้แม่น้องโศกนี่เด้อพี่น้องเด้อ